เป็นอันนี้เป็นเมนูทางร้าน
เออเมื่อกี้ยำหมูกรอบเราทำไปยัง
ยังเลยครับลูกค้า
อย่าใส่เผ็ดนะ
ได้ครับ
เอานิดเดียวพอ
ได้ครับ
อืม คุณรุ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่หนุ่มสวัสดีครับ นี่ครับยำไข่แมงดาปลาร้าครับ
ยำไข่แมงดาปลาร้า
คิวที่สอง
อะไรอ่ะหอยแครง
หอยแครงไม่ปลาร้าเนาะ
แครงไม่ล้า
ไข่แมงดา หอยแครงไม่ปลาร้าครับ
ต่อด้วยหอยแครงไม่ปลาร้า วันนี้ออกมาสายใช่ไหม
ใช่ครับวันนี้มาสาย
ลูกค้ามารอเพียบเลย
อืม หอยแครงไม่ปลาร้าครับ
คิวที่หนึ่งได้แล้วครับ
อันนี้หอยแครงไม่ปลาร้า สั่งกับน้องเสื้อดำได้เลยนะครับ
สั่งได้เลยนะครับ
สั่งได้เลยครับ
คิวที่สองครับ
นี่ยำอะไรเอ่ย
หมูกรอบหมูยอครับกุ้งสุกเลยเนาะ
ยอกุ้งสุกไม่ปลาร้า
ไม่ปลาร้า
ไม่พริกอีกแล้ว
ใช่ครับ ต่อไป
ชุดนี้อะไร ยกร้านต้องปลาร้า
ลูกย้ายเผ็ดเยอะอย่างนี้นี่
เออก็ต้องใส่พริกนะ
ใช่ไหม <laughs> ไม่แต่อันนี้ไม่ใส่พริกเนาะ
น่าจะชุดเนี่ยที่เป็นหมูกรอบหมูยอ
โอเค
เอาพริกใส่ เผ็ด จัดไปเผ็ด
แต่ยำน้ำแบบนี้
แล้วยำอะไรนะ
ไม่มีมันมีแค่ชุดเดียวไม่ใส่พริกครับเนี่ย
อ๋อ นอกนั้นก็เผ็ดปกติ
ใช่ครับ อันนี้แมงกะพรุนปลาร้าครับ
แมงกะพรุนปลาร้า
อันนี้หมูกรอบปลาร้าครับ
ต่อด้วยหมูกรอบปลาร้า กินยำไม่ใส่พริกมันแรงยังไงไม่รู้นะน้องรุ่นนะ
ใช่ครับ
ฮะ มันเหมือนขาดอะไรอ่ะ
ไม่ไม่ใช่ยำครับ
ฮะ
ไม่เหมือนยำครับถ้าไม่ใส่พริก
ใช่
ใส่ปลาร้าไหมครับ ลูกค้าใส่ถุงใส่จานครับ ของลูกค้าคิวที่สิบนะครับ คิวที่สิบนะครับ ประมาณสิบห้านาที สิบห้านาทีถึงยี่สิบนาทีนะครับ สั่งไว้เดี๋ยวค่อยกลับมาเอาได้ครับ
อันนี้น้ำยำยกร้าน
ใช่ครับ
โหเผ็ดเผ็ดเหรอ
ใช่ครับ
เผ็ดแล้วเหรอ เผ็ดยัง
เผ็ดแล้วครับ <laughs> อันนี้น่าจะเผ็ดครับตอนนี้
<coughs> เนี่ยน้องมาละ เนี่ยข้างหลัง
สักครู่นะครับ มีหมูกรอบหมูยอกุ้งสุกเนาะอันนี้ สักครู่นะครับ
ร้อยยี่ครับ นะจ๊ะ แกนะ ใช่ครับ
กุ้งสุกเราไม่ต้องแกะไม่ได้เหรอ
ลูกค้าคิวเท่าไหร่นะครับ
ครับลูกค้า
เราไม่ต้องแกะลูกค้าไม่ได้ ลูกค้าไปแกะเองไม่ได้เหรอ
ไม่อันนี้มันยำเลยครับพี่หนุ่ม
รอ
ใช่ครับ ตอนนี้ว่าจะลวกแล้วแกะอยู่ครับพี่หนุ่ม
อืม
จะได้ไม่ช้าอยู่ที่ร้านครับ
นี่
แข็ง
สั่งได้เลยนะครับ
มีครับ ยังครับคุณ
สั่งหรือยังครับ
ยำสามไข่นี่จะเป็นไข่
ไข่หมึก ไข่แมงดาไข่แดงครับลูกค้า
เอายำสามไข่ไม่ปลาร้า
ได้ครับของลูกค้าอยู่ที่สิบเอ็ดนะครับ กลับบ้านทานนี่ครับ
ก็น้ำแข็งตก ช่วยไม่ว่า
พิซซ่าหมูกรอบ ใช่ครับ
อันนี้คืองานรอง
งานหลักงานหลัก
งานหลัก เปลี่ยนเป็นงานหลักได้
งานหลัก
จากงานหลักเป็นงาน
น้องเขาบอกว่างานงานยำงานหลัก เอ่อรับราชการทหารงานเสริม
อือฮึ
ใช่ไหมน้องรถ
ใช่ครับ อันนี้ยำหมูกรอบ
อาชีพเสริมไปแล้ว
อันนี้
อันนี้หมูกรอบหมูยอกุ้งสุก
อันนี้
กรอบยอกุ้งสุกไม่ล้าน
อันนั้นมัน
โอ้เสียวโตพับจัง ถ้าพับไปทำไงเนี่ย จบข่าว
ใช่ครับ
นั่งร้องไห้
ฮะ
นั่งร้องไห้
นั่งร้องไห้เลยเหรอ
มันก็คงเทกระจาดเลยนะ
คิวที่สี่
อยู่ที่สี่ กรอบปลาร้า
เป็นยำหมูกรอบ
หมูกรอบไม่ปลาร้าครับ
เผ็ดน้อย
หมูกรอบคิวที่สี่ได้แล้วครับ
ยำอะไรสั่งได้เลยนะครับ
ไข่หมึกหมูกรอบ คิวต่อไปเหรอ
ใช่ไม่ปลาร้า
นี่เป็นหมูกรอบแยกน้ำ เวลาหั่นหมูกรอบเสียวจังเลย
ครับ
<laughs> เสียวโตพับ บอกได้เลยครับ
สั่งได้เลยครับ
หมูกรอบหนึ่งสามไข่หนึ่ง
ใส่น้ำปลาร้าไหมครับ
ใส่ใส่จานครับ
คิว
ลูกค้าใส่จานนะครับ ลูกค้าคิวสิบสี่นะครับ
ไปคิวที่แปดครับ ก็ทานนี่เนาะลูกค้ากลับบ้านทานนี่นะครับ อันนี้ ร้อยหกสิบบาทครับ
คิวที่เจ็ดได้แล้วครับ
อ่าสักครู่นะครับ
ทอนแปด
ขอบคุณนะครับ นี่คิวที่หกมาแล้ว
ได้แล้วครับ
นี่คุณลูกค้า ก็ซ้อนส้มหน่อย รวมทะเลปลาร้าครับ
รวมทะเลปลาร้า
กรอบได้แล้วครับ
นี่ครับต่อ ขอบคุณนะครับ ดูสี่ครับ มีสี่แล้วละครับ
เนี่ยมาละ
ก็แยก
ลูกค้าใส่จานหรือเปล่าไม่รู้
ลูกค้ารับจานด้วยนะครับก็ผมรับ
คิวที่สิบนะครับ
คิวที่สิบ อ๋อยี่สิบ
ยี่สิบยังไม่ถึงเลย ลูกค้ายำรวมทะเลหรือเปล่าครับ
รวมทะเลคิวกำลังยำเลยครับ
รวมทะเลก็จะสองร้อยห้าสิบบาทนะครับทุกคนนี่ก็จะมีกุ้งมีแมงกะพรุนกุ้งสดกุ้งสุกปูม้า สั่งได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ ลูกค้าสั่งยำ
รับอะไรดีครับ มะม่วงไม่มีครับลูกค้ามีเป็นข้าวโพดครับ
อืม น้ำยำกระเด็นเข้าตา
อ้าวเราโทษครับ
โอ้โหอยู่ไกลกระเด็นเข้าตา
ใส่ถุงใส่จานครับ
เออแสบตา ทิชชู่มีไหม
ท้ายคิวสิบห้านะครับ
กระดาษกระดาษทิชชู่มีไหม กระดาษช่วยเป็นนมหน่อย
น้ำยำ
ได้แล้วครับ
นี่เขาเรียกว่ายำเข้าตา
ยาวไหมลูก
คิวประมาณ
ห้าห้าคิวครับ
ยำปูดอง
ปูมีแต่ปูสด
เออยำนั่นแหละเรียกผิด
ได้ครับ
เอาเผ็ดกลางๆนะลูก
ปลาร้าไหมครับ
คิวที่สิบเอ็ดครับ
ลูกค้าใส่ปลาร้าไหมนะ
สามไข่ไม่ปลาร้า
แต่เผ็ดกลางๆนะลูก
ใส่ถุงใส่จาน
สามไข่ไม่ปลาร้าครับ
สามไข่ไม่ปลาร้าเนี่ยแล้วเขาเรียกว่ายำเข้าตา
สิบหก เดี๋ยวเดินย้อนกลับมา
ได้ครับ
เท่าไหร่คะ
ลูกค้า ยำยำอะไร อ๋อสิบเจ็ดครับต่อไป
คิวที่สิบเอ็ดครับ
ยำรวมทะเลครับ ปูนะครับ
วันนี้สามไข่ไม่ปลาร้า
ขอบคุณนะครับ
วันนี้สามไข่ก็จะมีไข่แมงดาไข่ปลาหมึกแล้วก็ไข่แดงนะครับ
ได้ครับวันนี้ไม่ได้ไข่ปูมาครับ
ไข่ปูไม่ได้นะ วันนี้ไม่ได้ไม่ใช่น้องไม่ซื้อมานะอยู่ที่คนส่งนะครับ
ใช่ครับ
ไม่ได้ไข่ปูมานะครับ
ผสมรวมได้นะครับ รวมกันได้
เออเดี๋ยวไข่แมงดาด้วยครับ
เดี๋ยวไข่แมงดาใส่ที่หลังเนาะ
ได้ครับ
ต่อไปหอยแครงไม่ล้าใส่จาน
คิวที่สิบสองครับ ลูกค้าเผ็ดไหมครับ ได้ครับไข่แครงไม่ปลาร้าครับ
หอยแครงไม่ปลาร้า
ลูกค้าใส่จานเลยนะครับ
หนึ่งร้อยบาทครับ
ลูกค้าหนึ่งร้อยครับหอยแครงนะครับ
ได้ครับขอบคุณนะครับ
คิวสิบเอ็ดครับ
ได้ครับ สิบสี่
สามไข่กับหมูกรอบ
สองร้อย
สามร้อยยี่สิบครับ
ได้แล้วครับ
สามไข่ได้แล้วครับสามไข่สองร้อยบาทครับ
อ่าลูกค้าเผ็ดปานกลางนะครับ
ครับ ช้อนกลางด้วยนะครับ
เหมือนลูกค้าใส่จานใช่ไหมครับ ทำผิดโทษทีครับลูกค้า ขอบคุณนะครับ
น้องคะปูม้านี่จะทุบให้ให้ใช่ไหมคะ
ทุบให้ครับ
เอายำปูม้า
ปูม้าปลาร้าไหมครับ
ค่ะขึ้นหน่อยค่ะไม่เผ็ด
อันนี้ของลูกค้า
ปูม้า ปูม้าปลาร้าไม่เผ็ด หอยแครงครับ
ขอบคุณนะครับคิวต่อไป
ปลาร้าไหมครับ
ไม่ไม่ ยำปูม้า
ปูม้าไม่ปลาร้านะครับ สิบห้าปูม้าไม่ปลาร้ารสจัด
เพราะสิบสี่ยังไม่ทำเลย
เออสิบสี่หมูกรอบปลาร้า
น้องนัทบอกวันนี้มาสายรีบรีบข้ามคิวเลย ฮะน้องนัท
ข้ามคิว
สวัสดีครับ หมูกรอบปลาร้าครับ
หมูกรอบปลาร้า
ใส่ถุงไหมใส่ถุงไปก่อนก็ได้เนาะ ลูกค้าใส่จาน แต่ลูกค้าโอนแล้วนะ ใส่รวมกันได้ครับ
รับอะไรดีครับ
เอา ยำหมูกรอบหอยแครง
นี่จะเป็นยำหมูกรอบนะเดี๋ยวหมูกรอบน้องจะใส่ด้านบนเนาะ
ใช่ครับ
ปลาร้าไหมครับ ปลาร้าครับลูกค้าใส่ถุงใส่จานครับ ใส่จาน จาน ลูกค้าเดินไปไหมครับ ใส่ถุงรับจาน
สวัสดีครับ
ปูม้ากับกุ้งสดค่ะ
สองร้อยพอดีครับ
รวมกันใส่น้ำปลาร้าไหมครับกลับบ้านทานนี่ครับ
กลับบ้าน
ลูกค้ารับอะไร
ของลูกค้าคิวที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ
ยำอะไรลูกค้ายำอะไรนะครับ
อัน
ปูม้ากับกุ้งสดค่ะ
ปลาร้ากลับบ้านนะครับ
แล้วก็สามไข่ปลาร้าครับ
สามไข่ปลาร้า
ยำสามไข่ สามไข่ปลาร้า
เอาเผ็ดกลางๆพอนะ
ได้ครับ
ลูกค้าบอกเผ็ดกลางๆพอนะวันนี้ไม่เจอเผ็ดมากๆนะ
วันนี้มีคนกินเผ็ดน้อย
มียัง
ยัง
ยังไม่มี
ร้านครับเผ็ด
มีแค่ยกร้านเผ็ดมากเฉย
ได้ครับ
ๆนะ จะทานเผ็ดระดับไหนสามารถระบุได้นะน้องทำให้ได้นะครับ
ได้ครับ
จะมีเสื่อให้เช่าด้านหลังไหมครับ
นั่งนั่งรอใช่ไหมครับด้านข้างหลังได้ครับ
ลูกค้านั่งรอยำใช่ไหมครับ
นั่งได้ครับได้ครับ นี่สามไข่นะ คิวที่สิบห้าปูม้าไม่ปลาร้า
ปูม้าไม่ปลาร้ารสจัด
ปูม้าไม่ปลาร้าครับ
ขายของหน่อยครับ โหวันนี้ปูม้าตัวใหญ่มาก
นะครับ
คิวสิบสี่ครับยังไม่มาเนาะ
ยังไม่มาลูกค้าจ่ายแล้ว อ่าลูกค้ามาแล้วสิบสี่
สั่งเลยครับ คิวสิบสี่นะครับได้แล้วครับ
ค้าจ่ายแล้ว ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
ยำหมูยอไข่แดง
ใส่น้ำปลาร้าไหมครับ
ใส่ปลาร้าไหม
รับออเดอร์เด้อ
ใส่ใส่
ยำปูม้าเท่าไหร่นะ
ร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบโอ้โห ให้สองตัวเลยเหรอ
ได้ครับ
เอารวมทะเลเนาะเอารวมทะเลที่
แล้วก็รวมทะเลชุดหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวมา
ใส่ถุงใส่จานครับ
ใส่จาน
ของลูกค้าคิวยี่สิบสองนะครับ
ถุงไปก่อนนะเดี๋ยวเอาจาน
ใส่ถุงไปก่อนนะครับ ได้ครับ
คนดังไกลมาก
ได้ครับ หนึ่งปูม้า แล้วก็
แล้วก็กุ้งสุกไม่ปลาร้าเอาอันนี้เปรี้ยวนำ
โอเค อืม